จกเบิ้งกระเป๋าบ่แม่นจกเบิ้งของเจ้าของโอ้ยเนาะอันหมอลำเว้ารวบลัดกระไดเนาะย่านมันเสียเวลาซะนี่พี่น้องห้องผู้ใดรู้สึกว่ากุญแจรถเจ้าของเสียนะคะ มาแล้วบ่ ป้าป้านี่บ่ เอามาเสียหลายแถบัดที่นี่ ภายในสามนาทีขันบ่มาถือว่าสละสิทธิ์นะจ๊ะ ให้หมอลำขี่เมียบ้านได้เลยนะจ๊ะ เอาสาว สาวอันอันสาวเลยยังรอดแน่นี่ ผู้นี้บอกให้ได้สู้สเต็ปน้ำมูอยู่ ลมพัดตึงอะตึงเต็มที่เด้อวันเต็มที่เด้อวันตึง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  อ่ะป้าป๋าอยู่ไหนป้าป๋า ป้าป๋าโอ้ เต็มที่แล้วเนี่ยเต็มที่แล้วเนี่ย ขี้โพมันนะเต็มที่แล้วป้าป๋าใกล้สิแตกแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้ก็เต็มที่คือกันตายบ่ป่ะนี่ ใส่มาตัวหน่อยโพเนาะสุดมันโหด ลมพัดตึงอะตึงอะตึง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  ป้าป๋า เจ้าของได้แล้วก็ปล่อยให้หมู่ได้เกิดได้ไหมเห็นว่ากระไดเนาะ เดี๋ยวให้ป้าป๋าเราแหลกก่อนลูก กำโพก็เดือดมาแล้ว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  ป้าคือสิได้ไปไงแถบที่เนี่ยตายตายตาย เอาเอา นักดนตรีกสิมานอนเมียบน้ำเขาบนี่กระได
หาผู้บ่มีนมสิเฮ็ดจังไดซั่น ปาด
แบงเอี้ยเด้อตัวแบงเอี้ยเด้อตัว
บ่ยอมแตก
ที่จริงเพลงนี่มันจบแล้วเด้เนี่ย แตกกะบ่แตก แลกกะบ่แลกโอ้ย ทอนกะบ่ทอนว่าซั่นเอาไปเบิดเลยมือเดียวว่าซั่น เอาจะเทียนได้เป็นหยังล่ะลมพัดตึงอะตึงอะตึงอะตึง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  ผู้อยู่ตลาด